แม่
เราจะไปดูชูก้าไก่
これでいい。
ไอ้ฟ้าขอคลาสสิกหน่อยเด็ก
ฟอร์ทีคืออะไรไม่รู้จัก
กูอยากได้ ปืนอยู่มันคลาสสิก
เนี่ยโยน RTX ให้กู
ว่าขายเอาของว่าขาย
โยน RTX ให้กูเลยเหรอ
อ่ะ
เอาเดี๋ยวเอา RTX มาลองเล่นดิ
อ่ะ
feel มันเป็นยังไง
เอาฟาร์มไปเล่นแล้ว
ขายของเพื่อจะตบของอะไรอย่างเงี้ย
คลาสสิกทีม กูมีหมากูมีหมา เพื่อคลาสสิกไอ้สัตว์กูยอมซื้อหมา
ว่า shotgun
ใช่ มัน reload แล้วน่ะ ไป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 เฮ้ยหลัง back
ไปหลังไปหลังไป
กล้องเห็นปะเห็นกล้องปะ
敵を排
เฮ้ยเฮีย
เข้าสายมาเข้าสายมา
back site back site back site back site
52 52 back site
เฮีย shorty ทั้งทีมเลยสัตว์
น่ากลัวว่ะเฮีย
ทั้งทีมจริง
ตีหมดเลย
ของจริงเลย
いい感じやったね。文字通り
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
อ่อนเฮีย
เหยียบไฟกูกระนาวเลยเฮีย
รอบแรกมันวัดเกินไอ้เฮีย
มันเอาสุดเลย
พวกบักกี้อ่ะพวกมีบักกี้ก็ไอ้เฮียจริง
ไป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 
หมามาจริงๆอ่ะเล่นบีง่ายไว้ถ้าเราเช็คก่อน
ถ้ามันเล่นบักกี้หมดอ่ะมันเล่น
พยายามอย่าเดินตรงนี้นะเว้ย
เมื่อกี้มันแถบนี้ลูกนึงแถบนี้ลูกนึงเมื่อกี้
เรียบร้อย
เฮียมีอีก
ตัว
ตามมัน
ฮิวก่อนฮิวก่อนแบงค์ไอ้เฮีย
กูฮิวให้กูฮิวให้
ทำหมดแล้วไป
ล็อกเอโบดิ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ไอ้เชี่ยเบคอะพยายามเหมือนกูอะทีทีมี
ไอ้พวกไอ้เฮียฟาร์มมันนี่
เฮียไม่ไหวแล้วเจ็บหมดแล้วเพื่อน
มันเล่นเฮียอะไรของมันวะ
มันยังกด shorty มาสองตัวเลยกูกล้าไอ้เฮีย
รอบนี้แหละจัด
มันสามตัวนะเว้ยที่เล่น shorty อ่ะไอ้เฮียโซว่าก็เล่น
ไอ้บิมก็เล่น
มันเล่น
ดู stream
เขาคง
ทำไมเลน่าตังค์น้อยอย่างวะมันเอาไปซื้อที่อะไรหมดวะ
เขาคงเล่นอย่างนี้
แจก shorty เพื่อนเปล่า
เขาคงเล่นอย่างนี้
แจก shorty อ่ะ
แต่มันไม่ได้ซื้อก่อนนะ
ตังค์มันเหลือแค่พัน
แจก shorty เพื่อนไงเฮีย
เล่นแจกแต้มปะวะ
テレポート
可能だ。
มีเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีกล้องอ้วนซ้ายบน
กูยิงไม่ได้เพราะมันช่วยกูยิงกูเป็นมีดด้วย
ส่วนลงให้แล้ว
มัน rotate ไป A ได้นะ
ไปได้ไปได้ไปได้
แม่ง shotgun อีกแน่เลยสัตว์เงียบจัด โอ้โห no no it's not a shotgun
ไอ้เหี้ยมุมเนี้ยแหละ
มันโดนไป50อ่ะ
これでよし。テレポート可能だ。
จะเข้ายังกูได้เข้าวับ
อย่างตาม
โอเคเข้าวับ
มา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  เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่ฮอมีตัว
มาแล้วเอาอยู่หอไปแล้ว
ใครทำเพลงวะ
โทษโทษ
อุ้ย shotgun 104 104
เล่นช็อตนะบอก
เออไปเลยไปเลย
104
มีฮิวปะ
โซว่าเจ็บ โซว่า101เพื่อนเลน่าเลน่าโซว่าซีที
เอ้ยมีฮิวปะ
หัวดิ้ง ไซเฟอร์หัวดิ้ง
มุมไม่ดีเลยพวกมึงอะ
มีปืนอ้วน โซว่า101เพื่อน
ไซเฟอร์โลอ่ะแค่นั้น
แม่งกูมาสามตัวแล้ว
ไฟ
101เลย
ไปไม่ถึง
อ๋อมัน วางคิดลบไป
ที่ยิงเลยหน้าเป็นร้อยนะแม่งไม่ตาย
กูยิงไอ้นี่101
このサイファーは尻す
ไอ้ ชื่ออะไรวะโซว่า101
ไม่ว่ากูยิงไม่โดนมันกูโดนหัวโป้งเดียวกูนอน
ถ้าเมื่อกี้กูมีเกาะใหญ่ไอ้เหี้ยเสกตายไม่ขาดมีแค่เกาะเดียว
これでいい。
ไม่มีปืน
แล้วโบนัสลาวชิวๆไป
準備はできた。
ไอเบสไปปล่อยหมาหลอกปีได้ปะแล้วเรามาเตรียมเข้าเอง หลบสแกนได้
อยู่ที่สองอะ
มันจะเข้าวับ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ เออเหี้ย
ไอ้กูว่ามีตัว
完璧だ。テレポート可能だ。
โอ้โหร้อน
ร้อน
ก็ยึดยูฮอด้วยเพื่อนเล่นยูฮอได้ปะ
วางนี่ได้ปะ
ยูฮอยูฮอมาเนี่ย
มีหิวปะเพื่อน
ปั๊ม
วงยูฮอยูฮอไม่ได้เลย
อยู่ฮอ
อุ้ยโอ้โหเฮียยูฮอยูฮอตัวท้ายไม่งให้กูเม็ดเดียวเลยสัตว์สวยเพื่อน
เหี้ยมันยิงโอดินเลยเหรอไอ้สัส
โอ้ดีตั้งแต่ตาที่แล้วแล้ว แม่งให้กูเม็ดเดียวเลยสัตว์
笑顔は癖でね。
ยิงเสร็จไปร้อยยี่สิบไม่ตาย
こう見えて僕はいつだって真剣なんだ。
ยิงขามันไปสองนัดตาย
120ไม่ตายให้กู
ยิงไป60ว่าเข้าบีจริงได้เรา
ここにしよう。
สั่งพวกไหม มันมีเหรอมันก็มีโดนัทฟาร์มเฮาส์นี่
これでよし。
ช็อตกันเปา
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยิงหัวกูอีกสัตว์
กูมีชูไปโทษอ่ะ
ไป cover เล่นกูได้นะ
กู smoke 3ลูกเลย
วอลพีคนะเว้ยระวังเศษอ่ะ
กล้อง
実に不快だ。
กล้องอยู่ไหน
smoke กูหมดแล้วนะ
rotate A ได้นะ rotate A ได้ rotate A ได้
ฮิวได้ปะเบสฮิวหน่อย
準備はできた。
พอแล้วพอแล้วโมเอหมดแล้วนะ
เหมือนเดิมอ่ะได้ปะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย back site back site มี
ช็อตกันไอ้เหี้ย
キャリアがやられた。
เหี้ยช่วยได้แค่นี้วะ
完璧だ。テレポート可能だ。
กูชั่วด้าค่าไหนวะ
อยู่หอ
ให้กูเม็ดเดียว
敵残り1名。
มีฮิวปะเป็นมีฮิวปะ
เฮ้ยมันเปิด ulti ค่อยๆเล่นมันเปิด ulti
ใจเย็นใจเย็น
คัดได้มันคัดได้
มึงซ่อนอยู่ตรงนั้นไปก่อน ขึ้นอยู่หอปะ
ใช่อยู่หอ
よし、しばし休憩だ。
พวกยี่ช็อตกัน
まだダメだ。
เลียวอ่ะแต่
เนี่ยมันให้กูเวอร์มากเลยมันมองมึงแต่มัน
仕事のつもりで来たんだ。
มันไม่ได้มองกูเมื่อกี้ไม่รู้สึกเลย มันจะฆ่ามึงอ่ะมันจะฆ่ามึงอย่างเดียวเลยอ่ะเห็นอยู่ไปแค่มุมกูบอลมึงมันบังไงเลยยิงไม่ได้
เอ็มดับเลย มันยิงเอาช็อตการยิงหัวกู
贈り物だ。
มันวิ่งชาร์จมึงเลยเมื่อกี้มันไม่ได้สนใจกูเลย
ก็กูเห็นทีแรก
これでよし。
มันเดินมาแล้วมันมองข้างบนแล้ว
消えてもらおうか。
กูว่าตาย
มันไม่มองมันไม่ยิงกูด้วย
テレポート可能だ。
เบสหาตรงนี้ได้จะได้ไกลกว่าเดิมรอสโลก่อนจะได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่ใกล้สัตว์ใกล้มากเลยนะขวามึงเลยแบงค์
ไปแบงค์อย่าถอยนะอย่าถอยมา
โม
เหี้ย timing สุดตีน ต้องรอโทษเล่น
เดี๋ยวมันยิงกดอะออกไม่ได้เลย
เดี๋ยวต้องแฟดเข้าไว้เพื่อน
ดื้อจัง
เอลโบตัว
ทำเฮ้ยเรา
มันมานี่หมดแล้วนะ
เหมือน rotate อะเราเล่นเงียบดิ
เราวิ่งเราวิ่งออกแบบเราต้องทำเสียงวิ่งออก
มันติดแท็บเพิ่ม
ต่อเลยกูไม่พอ
ว่าเล่นต่อดีกว่า
โดนไซเฟอร์สวย
あと
back site
เออสวยเข้าเลยพร้อมกันพร้อมกันดีๆพร้อม back site เออ back site back site
กดผิดอีเหี้ย
敵残り1名。
ทีที
วิ่งใส่เลยไอ้เหี้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็น
ยายายา
มาถึงไหนได้สัตว์
เหี้ยเบรกทำไมวะแต่กูแค่จะมาเล่นในควัน
จริงๆไม่ต้องห้ามเราจะไม่แก้กูไม่อยากห้ามพวกเลยไม่งตะกุกตะกักแล้วมันตาย
まだまだいけますよね。
เดี๋ยวเพื่อนแบงค์เสียใจ
ไอ้ sour cream
ทิ้ง
sour cream
อยู่คนเดียวกูตายแน่โอเค
เดี๋ยวเพื่อนแบงค์เสียใจ
นั่นแหละที่กินแต่ sour cream
แบบ
完璧だ。
โดนอันติไม่
ลืมดูเลือดตัวเองไอ้เหี้ย
หมดเอาค้ามาเลยถ้างั้น
ลองบักกี้
เบส
ครับโดน
ตายไปแล้ว
มาสี่แม่เย็ดอะ
เบสเตรียมแฟดเข้าให้กูหน่อยเดี๋ยวกูเข้าให้
กล้องอยู่ซ้ายบนนะ
กูติดแถบมันไปแล้วแถบใกล้ไม่รู้
ช็อตกัน
เบสแฟด
อุ้ย
รถกันอยู่ใกล้พวกมึงมากหลังซ้ายตัวนึง
สองหลังซ้ายสอง
สามไอ้เหี้ย
B でキャリアダウン。
โอ้ย
ไม่เอา
ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ยอมลงอ่ะ
<laughs>
ติดเลยก็ได้นะ
พัดไปเหี้ยไม่มีปืนหรอกพัดกัน
残り1名。
หลัง
อุ้ยเหี้ยปืนไม่นิ่งสวยละ
ลงช้าแบบเพื่อนเข้ามาแล้ว
กูโดนแฟดไอเบสแบกจังไอเบรกจังหวะแรกไอสัตว์เจ็ดแม่ขาวจั๊ว
มันเล่นตรงนี้บ่อยนะเว้ยตอนเนี้ยเล่นตรงนี้บ่อยมากเลย
เนี่ยก็กูโดดไปแล้วกูติดสโมกแล้วกูติดขอบตรงนี้แล้วพวกมึงก็ตายกันหมดเลยกูโดดแล้ว
กูโดดลงไปช่วยอ้วน
ここにしよう
ไปตัด back site ได้แล้วแบบกูแบบทีแรกสองกูมองที่สาม
อันนี้
กูเห็นแค่สองตรงเนี้ย
น้อยน้อยแล้วกูก็ไปเทรดที่แบงค์โดนจัด
เรายิงเช็คนี่ก่อนนะเว้ยไปถึงตอนเข้าไปยิงตรงนี้ทิ้งเลยสัตว์ให้แม่งออกมันไม่ไหวหมา
เฮ้ยซ้าย
โอเค
เกียร์สอง
ติดไฟติดไฟ
กูไม่ทันแล้ว มันเล่นใน market สองเลยไอ้กูก้าสองเลยไม่ไหว
กูฟังเสียงออกแล้วแบงค์
มันยังอยู่อ่ะ ไอ้คูก้ามันยังไม่ไปไหนอ่ะ
โอ้ยเชี่ยไม่โดนหัวสัตว์ โอ้ยโอ้โหไม่ได้เลยวะ
ไม่ได้เลยดันสอง มันคิดว่ากูออกไปคนเดียว
หลังมึงมาแล้ว
一人だ。あと30秒。
โอ้ my god
140โลแม่ง เหี้ย
เราไปเล่น A ก็ได้นะ
เอห้องน้ำอะเอห้องน้ำ
ถ้าจะตีบีมันต้องไปเล่นลองอะไรสัตว์
มันยังไงมันก็ส่งของเข้าวาร์ปอยู่แล้วอะ
มึงก็ไปหมาเหมือนเดิมอ่ะที่เอบีแล้วรอยิงฟรีได้
เล่นห้องน้ำละไอ้เหี้ย
เบสมึงไปบี
ไปตีช็อตด้วยนะ
กูอยู่ช็อตเดี๋ยวกูตีช็อตเอง ไม่กูไปกับพวกสองเอ้ยไปกับแบงค์ไอ้เบสสองคนก็ได้พวกมึงไปเล่นนู่น
โอเคโอเคโอเค
วอนี่สัตว์
ยิงทิ้งเลยอ้วน
มันมีกล้อง
เบสเห็นกล้องมันอะ ชั่วโมงนี้
เอาอย่าง
ここだ。
สโมกสโมก
สวยเพื่อน
อุ้ยเฮียเจ็บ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 
キャリアがやられ
ฮะ
A でキャリアダウン。
นั่นดิ
วอยังไม่แตก
เอ้ย เอ้าวางไม่ได้
แป๊บนึงนะกูฮิว
cover หน่อย
โอ้โห cover แล้ว
ลองบินเหมือนใน smoke นะ
80
ไอ้เนี่ยพวกกูเล่นไม่ได้
ไอ้ไซเฟอร์80แล้ว อยู่กองเขียว นี่แม่งโดนยิงทางกำแพงนะเดี๋ยวตายหาเลยครับ ไซเฟอร์อยู่เขียว80
แปดมีเล่นแปดมีเล่น
ยังอยู่เขียวอยู่
ระวังยูฮอ นั่นไงใช่ด้วยเฮีย สวยตัวท้ายยูฮอ80เพื่อนขอ2นัดพอ
เข้ามาเลย
ขาว
最後の一人だ。
สวย
เจ็บเลย
กูตายได้ไงวะ
ไม่มันนัดสุดท้ายพอดีเว้ยเข้าหัวแมะหลับเลยฮะ
ยิงตัวกูก็ตก
อ้าวเหรอ กูเห็นมันยิงกำแพงเสร็จปุ๊บมึงนิ่งเลย กำแพงแตกมึงตายไอ้แบงค์กูโหลดนี่นกคุณนี้โทรศัพท์เสร็จแล้ววะ เสร็จแล้วในโทรศัพท์ยังไม่ได้เลือกคาร์ด
ปีต้องเล่นไอ้กลับไปเล่นไอ้ฮูก้าเหมือนเดิมแต่กูเล่นช็อตกับไอ้โพดเอ้ยเล่นลองกับไอ้โพด บี
มันวอลเอ
これでいい
วอเอป่าแหละสโมคูก้าแหละ ยากนะ
เก่งแค่ตัวเดียวนะ
พวกกูเข้าไม่ได้นะคูก้า
มีไซเฟอร์นะแบงค์ ยิงกล้องแตกไปละ
มันอยู่ในคูก้าแต่มันคุมอยู่เฮียสโมก3ลูกอ่ะเราเข้ายากไอ้สัส
ให้กูตียัดปะล่ะ
มันตี
ไปนะอันตีนะ
สวย
เป็น
ให้กูไปลูกไหม
準備はできた
ยิงตัวนี้ได้ปะตัวนี้ได้ปะ
テレポート可能だ
ถอยก่อนแบงค์
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วตรงนี้ไม่อยู่แล้ว
กูกำลังโดน
ไอ้เหี้ย back site back site 40สวยเพื่อนตัวท้ายตัวท้ายทีที โอ้สวย คมคมคม
กูมางัดที่เลน่าได้
さあ行きますよ。
อันติคอมโบอันติเอเอ็มคอมโบกับทะลุมันต้องมีตัวแน่ปา
มันมีอยู่แล้ว
消えてもらおうか。ここにしよう。
ผมจะเล่น3จุดเว้ยกล่องในนี่3จุด
完璧だ。
進め。
ยิงบอย
ติดแท็บว่ะโค
คนกระโดดเวส
ใช่เมื่อกี้มันก็ติด
สโมก
ที่เดิม
เพิ่งได้ยินมาว่าเสียงมันเพิ่งติดอ่ะ
เบสติดได้ปะเบสติดได้ปะ
แบงค์ไม่เคลียร์ขวาใกล้
บินไปไหนวะ
นี่มีตัวนี้ตัวตรงนี้ตัวกลัวลังลงกลัวลังลง
เฮ้ยขวาอ้วนสวยเพื่อน
อยู่ได้ปะ บีมันเข้าไปซีทีแล้ว
กูไฟปิดซีทีอยู่อะ
テレポート可能だ。
ไปเอสเอสเอส
ก็เฮียก็
เฮ้ย
ยิงว่าโดน
ตาสี่
は死なせない。
ไม่ค่อยดีสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันชุบเอลโบอ่ะ ลองซีที มีวอลอยู่
เอโบเอโบ
วอแตกยังวอแตกแล้วนะวอแตกแล้วนะเอโบ
เอโบเอโบ
残り1名。
ที่มันยิงแฮกสโมกกูตายอ่ะ
攻守交代前最終ラウンド。
後には何も残りません。
ขอมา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 
เสือมันไม่ค่อยดีแล้วไอ้เหี้ย
เบเบ้ขอมาเบส
เฮียกูกะว่าดักใน
ตาสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
แม่ยิงสุ่ม
贈り物だ。準備はできた。
ไอ้ที่มึงดูตังค์เหรียญหน้าดิครับเด็กแม่ของจริง กูเล่นยังไงให้ตังค์เหลือ800ไว้สัตว์
テレポート可能だ。
มีแถบนั้นอะได้ยินเสียงแถบเอ้ยที่เดิมใกล้
ใช่
ระวัง
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปโอ้ยโอ้ยแดก ไอ้เหี้ย
เหี้ยเกือบตายใจเย็น
มีอยู่วะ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 
テレポート可能だ。
มันสุ่มไม่หยุดเลย กูไป back site
ตายตาย
กูไป back site กูไป back site
ใกล้เลยใกล้ใกล้ตีมึงสวย
残り1名。
โอ้ย ไอเออเหี้ย
กูอะไรเหี้ย ของกูอะไรสัตว์
攻守を交代。
กูเลยคือแล้วแม่งเจอกูทุกอย่างเลยสัตว์ ถอยมากูเจอไฟไปกูสแกน
เฮ้ยกูขอเล่นเอขอเล่นเอ
ไปดิไปดิ
เหี้ยแม่เล่นดีมั้ง
กูรู้สึกเล่นสกายกูเล่นดี
これでよし。
เอาจริงตัวมึงอ่ะเล่นดีเก่งสัตว์เลยเหี้ยเล่นรอง
กูเล่นไม่เป็นกูออกไปกูแฟดออกไปแล้วกูพีคไม่เคยชนะเขา
これでいい。
ติดแถบนี้แล้วไปเล่นนี่กันสองคนแม่งกินดีโคตรขาดแบบที่กูเล่นประจำกับมึงเลย
テレポート可能だ。
ไอ้เหี้ยไปร้านเลย เยอะมากเยอะมากด้วย
โอ้โหเฮียโซว่าสัตว์โซว่าเลน่า
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ใส่ไม่หยุดเลยเหี้ย วอด้วย เอลโบมาแน่
スパイクを設置。
มานะเอลโบ
กดเชอรีฟมาด้วยเหรอ
ใช่ กี่คนวะน่ะไอ้เฮีย
เล่นไม่สนใจเหี้ยอะไร
โซว่าก็เชอรีฟอะ
最後の一人だ。
ปืนส้นตีนหมาเฮียกระโดดขี้ขวาไอ้สัตว์
กูเห็นไอ้เหี้ยบีมันวิ่งตามไอ้ฟาร์มแบบ
ใช่ มันกดซีเข้ามาไงเหี้ย ติมบูทเข้ามาแต่ กูแดดหนีกูแดดหนีไม่ทันไอ้เหี้ย
วิธีเบรกแม่งอะถ้ามันยัดปีกอะต้องโดดเข้าวาร์ปโดดเข้าวาร์ปไปสู้
ใช่ต้องเดี๋ยวเขามาช่วยกูเดี๋ยว
ต้องโดดเข้าวาร์ปไปสู้เลย
ここにしよう。完璧だ。テレポート可能だ。
トラップに気づかれた。
โอ้โหพี่ไม่โดนเฉย
ではこれで。
ไอตัว
กูได้ตัวเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
B でキャリアダウン。
ใจเย็นใจเย็น
เลน่าตัวท้ายเลน่าตัวท้าย
แล้วสุดท้ายแล้วกูเข้าออกเข้าไป
หนึ่งสองสาม
最後の一人
เรียบร้อย ใน warp อยู่ใน warp
ไอช็อตตี้กูก็เก็บ
มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ไม่เห็นนี่เอ้ย
みんなやること分かってるよね。いつも通りやれば楽勝だって。
สัตว์เหลือกตาดีนะอีเหี้ย
贈り物だ。これでよし。
ไอเวทรับหนึ่งสองข้ามกับใครวะ
กูเห็นไอ้โป้อยู่ตรงนี้กูนึกว่าจะโดดขึ้นมาแล้ว
テレポート可能だ。
เหี้ยโอ๊ยถามถ่ายไม่นัดกันก่อนเลย
กูคิดว่าเบสนะ
ไปคนเดียว
กูไม่ไหวเลยกูนึกว่าไอ้พวกก็จะขึ้น
มีเงียบมาก
ได้ตัวเดียวเอายูฮอไปตัวยูฮอตัวนึงนะ
A でキャリアダウン。
สวยเพื่อน
ในยูฮอช็อตกันในยูฮอแคน
วางดีฟอลต์ปะ
120ไม่ฮิวเลน่า
敵残り1名。
อุ้ย
最後の一人だ。
ก็บอกอยู่
เหี้ยเอ้ยกูคิดว่ากำแพงไอ้น้ำแข็งมันเดินไม่ได้
ใจเย็นนะบอมมันไม่ได้วาง
มันไม่เปลี่ยนปืน
เข้าอยู่หอ มันเอาศพกู สวยไอ้ยี่คิดว่าน้ำแข็งเดินไม่ได้ไอ้สัตว์
มันก็ไปทิ้งปืนมันจริงๆนะ
ช็อตกันไงล่ะ
ชอบยัดอ่ะไอ้เหี้ยมีปืนที่ดีกว่า shotgun อีกบอกให้
นี่แต่เราจนทั้งแผงเลย
มีปืนที่ดีกว่า shotgun อีกถ้ามีคนชอบยัดอ่ะ
これでいい。
ไม่โดนเลยโคตรเรื่องเลยนะเหี้ยนั่นน่ะ
完璧だ。
ไม่ทันก็ได้นะช็อตกัน
テレポート可能だ。
กูรู้แหละมันลั่นไวอะแต่ว่าไม่ไหวหรอกมาจ้ะ
มาครับ
消えてもらおうか。
มี
bomb drop bomb drop
B でキャリアダウン。
เฮ้ย shotgun
最高の銃だ。
bomb drop ในนี้
อยู่ในนี้เลยช็อตกัน
อ๋อ
เย็ดแม่
ก็จะเข้าไปทำไมวะ
30แล้ว
残り1名。
มาล็อกเลยมาล็อกเลยมันออกไม่ได้ตัวสุดท้ายโคตรล็อกเลย
อยู่หลังวอ
ออกไปแล้วเพื่อน
最後の一人だ。
謝罪の言葉を届けたいがもう
มันต้องเข้าไปเพชรเรามากคุ้มเลย
กูมีแค่คลาสสิกอยู่แล้ว
こうすれば
ตอนแรกคิดว่าแม่งอยู่ใกล้กว่านั้นกูเลยโดดไม่คิดว่ามันจะแอบ
เอ้ยเอาปืนเปล่าเอาปืนเปล่า
ここだ。
อยู่บ้านอยู่บ้าน
銃がある。
timing กูกับไอ้แบงค์เฮียจัดเลย
ฆ่าเสกเสร็จแล้วกูก็ตายครับ
กูเพิ่ง warp เข้ามามันฆ่ามึงเสร็จแล้วอ่ะ
ไอ้เนี่ยนั่นมันเล่นแต่ shotgun
ここにしよう。
ที่เปลี่ยน
แต่ด่านนี้ shotgun มันก็เก่งจริง
หมา
テレポート可能だ。
หมาจัด
まだダメだ。テレポート可能だ。
เดี๋ยวกู
เหี้ยแม่เฮียสะบัดไม่โดน มาฮิวหน่อยเพื่อน
โอ้มันดัก
รอมันเข้าไปอยู่ข้างในนะกูก็ไม่ไปเหมือนกันเลยสัตว์
กูไฟ
ได้หนึ่ง
ลองมาแล้ว
B に敵がいる。
ลองเยอะมากเลยนะ
เอาไป smoke
ไอ้พวกกลับมาให้แบงค์กิน
ได้ตัวไอเศษ 94นะ
B でキャリアダウン。
อยู่ใกล้เจ็บแล้วโอ้โห
โอ้โห
เอ็มรอตีวาง วางวางเอ็มวางแล้วสวย
bomb drop อยู่หน้ากูเลย
でキャリアダウン。
ดอกหน้าเลย
เฮ้ยเฮียเอ้ยหัวสั่น
อยู่
เบสเบสซ้ายใน site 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 เศษใน site
残り1名。最後の一人だ。
bomb drop ใจเย็น
เฮ้ยสวยออฟแบงค์ CT
โดนสแกน
チャージがないわ。
ตัว
โอ้
マッチポイント。
โอ้ my god
ใจสั่นเลย
เล่นเซียนเยอะเกินไปนะมึงอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีตังค์เหรอ
drop ได้ drop ได้
ดีนะฆ่าเศษได้ไอ้เหี้ย
เสียมันเจ็บแล้ว
ยิงหัวกูเด็กเหี้ย
ยิงมันไป117อะ
ยิงไป91
送り物だ。
อ๋อแต่แม่งซัดกูไป130
準備はできた。テレポート可能だ。
น่าจะเอรอบเนี้ย
ทำไมเลน่าตังมันสูงวะ What the fuck
มันมึง bug มึง bug
ไม่ใช่เหรอให้กูหมาเหมือนเดิมไหม
มา
วอปิด
เหี้ย
สวยอ้วน
B でキャリアダウン。
วอปิดวอปิด
ไม่ได้สัตว์
มึงเก็บ bomb แล้วมันน่าจะอันนี้กูไม่ไปนะ
เออเดี๋ยวกูอยู่นี่เดี๋ยวกูให้กูแฟนในยูฮอไหมเอ้ยกูกล้าบอก
เหี้ย
いたぞ。
เหี้ยไม่ไหวว่ะอยากงัดว่ะ
เอาดิ
ชุบเลยชุบโอ้ยไม่ทันแล้ว
ไฟเอ็มไฟ
โอ้ยร้อน
มันยิงมึงจากไหน shotgun อ่ะ
อยู่ไม่ยิงตายไปแล้ว shotgun อ่ะมันอยู่ในคูก้า
93 93ไฟเฟอร์93
คูก้าคูก้าคูก้า
敵残り1名。ディフェンダーの勝利。
อยากงัดเพื่อนอยาก
อยากงัดไม่ไหวแล้ว
งัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยว่าบอกชุบเลยเฮียแบงค์เขาว่าไปปึ้ง